สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่องครัวลำเพลินนะคะ คุณแม่พาลูกๆมาทำอะไรวันนี้
วันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนค่ะ
<laughs>
เราก็มารีแลกซ์ เติมพลังนะจ๊ะ
มานี่แหละ แม่เอ้
เติมพลังค่ะ
ย คนน่ะ
เพราะว่าไปหลายวันก็ มันเหนื่อยใจ
เหนื่อยใจ
ก็เลยมาพักใจค่ะ
<laughs> ยิ่งวันที่16ยิ่งเหนื่อย
ผ่านวันที่16มาแล้วก็เหนื่อยมากเลย
<laughs>
เราก็มาหาทาง relax จักหน่อย
จักหน่อยอ่ะจักหน่อยนี่ดู
มาเบิ่งการ relax พี่น้อง
นี่คุณแม่มาพามารีแลก
เอาที่สบายใจ อย่าว่ากัน้เด้อ
โอ ยสวัสดีค่ะเจ๊หน่
สวัสดีค่
ว่าบ่ได้เด้ว่า
อยลุง
ะ
แล้วโพดเด้
ตู่
ไม่พูดไม่จาเลย
ไม่พูดไม่จาเลยนั่นน่ะโอ้ย
กะมับตูนมับมุบมับมุบมับมุบมับ ไม่พูดไม่จาเลยอ่ะลุงตู่
ผู้ช่วยสุวรรณาค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ตู่นายกนะ ตอนนี้ไม่ใช่ตู่นายกนะตู่ป้าหน่อย
ดูป้าหน่อย
ตะมับตำมุมมับมุมมับเลย
มับมุบมับเลยนะโอ้ยอะไร
มาบอกว่าจ่าน้ำไผ่
บ่ได้ยินเสียงว่าเลย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับคุณแม่
กินอย่าง
ขอบคุณผู้ใหญ่
สุภาพ
เดียวเลย
ใจดี
ช่วย
ค่ะ
กินอย่างเดียวเลยค่ะ
ขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงรวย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 
รวยแล้วขอให้รวยอีก
สำหรับอาหารมื้อนี้นะคุณแม่สุภาพ
เพิ่นบอกว่าตื่นเช้าขึ้นมา ให้มีเงินมีทองให้มีอยู่มีกิน ให้หมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้เป็นบางสิค่ะ ยาสบายเจ้าของบ่มีเงินเด้ ให้มีอยู่ขอให้มีอยู่มีกินให้หมดหนี้หมดสินให้มีกินมีใช้ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุสาธุ ว่าไปตัว ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตครอบครัวเรา เป็นมามันเป็นน้ำปากเข้าเด้ อันปากเข้าว่าบ่มีอันปากเข้าว่าบ่มีบ่มีบ่มีมันก็บ่มีเพิ่นว่า หลวงพ่อว่าเด้ หลวงพ่อว่าตื่นขึ้นมาให้มีอยู่มีกิน ให้มีอยู่มีกินให้หมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองสมบัติเงินทองไหลมาเทมา อยู่รอดปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง
วันนี้เป็นวัน
รวยรวยรวยตลอดไปสาธุสาธุสาธุ นะเมตินะเมตินะเมติท่องไว้
หนังมันไง เด็ดหนัง
วันนี้เรามาอยู่ไหนวันนี้นะไม่รู้
ฮะ
วันนี้เราอยู่ไหน ตอนนี้เราอยู่ไหนตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่ อะไรโลตัส
ตอนที่ไหน
ได้เหรอ
โลตัส
ตั้งอุดรเหรอ
นึกว่าจะพูดว่าอยู่ที่หน้าบางบอน
ไม่ <laughs> ดีไม่พูดอยู่MK เซ็นทรัลพระราม2 <laughs> เพราะเราอยู่แถวนั้น
ผมได้อยู่ไหน
นี่อยู่ MK
ชัด
โลตัสขอนแก่น ใช่ไหม
ใช่
ถูกต้องใช่ไหม
วันเราว่าง
ใช่ไหมต้อง
อ่า
วันนี้วันว่างเราก็มารีแลกซ์กัน สบายสบาย
ถ้าหมูมาเกลี่ย
อืม
อ้าว ข้าวหมูมาแกะ
เอาหมูมาเกลี่ย เกลี่ยอย่างเดียว สวบห้ำอย่างเดียว
สวบห้ำอย่างเดียวโอ้ยอย่าว่างั้นเถอะ
จากตัวพอดีก็เลยเป็นตัวน้อยไปเลยแบบเบิ่งดูพุ่ง
คุณแม่ได้พาลูกเต้ามาโปรด
เสียตัวน้อย
มันนี่มาโปรดมาขาย
โอ้ได้ไว้นั่นบ่ได้กินได้
อ่าบ่ได้กินเด้บ่ได้กินง่ายๆเด้
เออได้กินง่ายได้เนี่ยเนาะ
อ่า
เออ
เออ
เรามีบารมีใช่ไหม
วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีมา มาเลี้ยง อาหารรสเด็ดค่ะค่ะ
ได้ยินไหม หมูว่าเนี่ยมัน อ๋อคือแน่นท้องแล้วว่าตอน
นั่นเอาเลย โอ้กะอัดอย่างเดียวไม่พูดกับใครเลยเนาะ
หมูแน่นอน
แล้วได้กินมันจะแซ่บให้
โอ
สามถ้วยหมด้แล้ว
น้องมาได้กินมาเดียวเดียวนะ
อืม
สู้ๆแล้วสู้
รู้สึกว่า
น้องมาจังไรตัวเราจะไปกินง่ายเดี๋ยวช่วงเรากินนะ
รู้สึกว่าออกปากแล้วเหรอแน่นท้องแล้ว โอ
สู้สู้สู้
้ กินตั้งนานเพิ่งรู้สึกเหงือบขึ้นมาแน่นท้องปะเนาะ
น้องมาแล้วกินแต่แซ่บให้
มันเนี่ยแล้วนะเขากับถ้วยหนึ่งมาเนาะ
น้องมา
แล้วก็ตัวนี้
เรื่องกินไม่ค่อยไม่สู้เลย
ไปอิ่มเลยเด้อ
นะ มาสู้น้ำเลย
เริ่มหน้า
ไป
กุ้ง
โอ้เนื้อมันอ่อนนะ
ไปยกกุ้งมันเสียบ่มีนะ
กุ้งกรอบเลย กุ้งกรอบ
ฉันชอบกุ้งกรอบอย่างนี้แหละ
นี่ละกุ้งกรอบ
แต่ไม่ชอบกุ้งอันนั้น
กุ้งกรอบ น้ำจิ้มไว้สูง
ไม่พี่
เออ
รออะไรล่ะ
ฮะ
รออะไร
นอน
เราก็นั่งรออะไร
ไม่นั่งรอแล้ว
เอาดิ
เอาลงไป ไม่อิ่มแล้วก็สั่งเลยสั่งอีกเลย
จึงกับบ่ได้ไหมไล่ไฟอย่างเดียว
ไหนด้วย
จึงกับบ่ได้ รอ
รออะไร
เจ้าของได้
<coughs> พักเบรกก่อนก็ไม่ได้ใช่ไหม
ต้องนั่ง
พักเบรกพักเบรก
แต่บอกมันจะ
เงียวแกะไปออกไปยังไม่กินอีก
เออ
เยี่ยวกัน
ถ้าเรากินกระแสอีหลี
ถ้าบน
ห้องน้ำ
ก็ได้ลุงแหละคิดได้ยัง
ให้ลุงดม
อืม
ลุง
เอา
อืม
ก็กินหน่อยๆนะแม่
แล้วดมเอา
กินกินโอ้ไม่สู้
แล้วดมเมายายลุงดมเมาได้เลย
เรื่องกินไม่ใช่เรื่องของฉัน
เรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องตายเรื่องเล็ก
กินง่ายๆคือไอ้ที่เราไม่มีฟัน
โอ้
คนไม่มีฟัน
ร้อนร้อนร้อน
ร้อน
เอาเห็ดหอมมาว่าจะเคี้ยวสักหน่อยเคี้ยวไม่ได้
นะ ไหนอ่ะ
นั่นไงดอกกำลัง
เทไปแล้ว
ไว้
แสดงว่ามันเสียวฟันเลย
อืม
มันสิเป็นแมงแล้ว
อืม
ยามเรากินเย็นๆลงไป มันชีดๆๆเลย
ให้เขาไปก่อแล้วอุดเลยค่ะมันเป็นหู้น้อย
เอาสิตายก็อยากกินจิ้มหลอดซื้อให้แดกปอดมันจมว่าปวดแขว
อืม
ๆจังมันยัง
อืม
ยัง
อืม
อันนี้ก็ว่าสอย
อืม
เอาสิตายมาติ
เอาสิตายซื้อให้เอิ้นเอาสิตายก็อยากกินจิ้มหลอด
อืม
ซื้อให้แดกปอดก็จมว่าปวดแขว
อืม
ติมหลอดยังไอติม
ตลกเลยเนี่ย
ตั้งแย่แล้วก็บอกปีนทองนะเรา ก็ได้ให้ประเด็นเล่าหรอก
อืม
นี่กระซิบ
ออกตลกอะไรเนี่ยหน่อยเขาออกนะ
บอกปีนทองยังเดียว
ถึงหรือยัง
ยังอีก อ่า
อย่าให้เกิน
คุณแม่ แม่ลาคลิปเลย
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะ อิ่มๆแล้วก็ พักผ่อนตามอัธยาศัยนิดนึง แล้วก็สิไปย่างเดินเพิ่นง่ายได้บาดนี้
อืม
ไปนู่นไปนี่ไป วันนี้เรามาเดิน ช้อปปิ้ง เวลาว่างมื้อนี้ มื้ออื่นก็ไปคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่
เอาเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
พรุ่งนี้ร้อยเอ็ดพนมไพรนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
กด Subscribe ใบมะกรูดพร้อมทั้งหมากกะโลงน้ำช่องครัวลำเพลินฝากด้วยนะคะ
จ้า
โพดโพบักโม่บักแตงจั่วจ้าปาก
โอ้บักโม่บักแตงจั่วจ้าปากบึ้ง
พันนะ
พันนะ
เอามาโลดเอามาโลด
เอามารถเถอะเอามา
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วค่ะ